สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้จะมาตามแนวทางของเซียนวาปีปทุมนะคุณผู้ชม หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ ลาวพัฒนาของพ่อเฮากะแตกจังๆมาจังๆนะคะท่านผู้ชม เพิ่นฟันไปที่ลาวนะคะ กะมาลาวจังๆสำหรับเลข 4884ท่านผู้ชม เลขฮานอยพ่อเฮากะบ่เฮ็ดให้ผิดหวังนะคะ เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปของหวยรายวันท่านผู้ชม ลาวพัฒนามัดรวมฮานอยของงวดวันพุธ ที่ 13 มีนาท่านผู้ชม งวดนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะสำหรับฮานอยพ่อเฮา กะเขาดีคักท่านผู้ชม เพราะว่าพ่อเฮา ได้จัด เลขรายวันให้พิจารณากันคู่มืออยู่แล้วนะคะ ฮานอยพ่อเฮามื้อนี้กะเขารั่วนะคุณผู้ชม เขาตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจมาเลยนะคะ เฉพาะกิจเลขที่ออกคือ 336นะคุณผู้ชม 36 ตัวนี้มาตรงๆนะคะ พอมาหอดน้อยพิเศษนะคุณผู้ชม เลขที่ออกคือ 27 นะคะ 27 ที่พ่อเฮาจัดให้กะมาจังๆนะคุณผู้ชม รับทรัพย์กันไปรัวๆแล้วพ่อมาหอดฮานอย VIP นะคุณผู้ชม เลขพ่อเฮากะปังรัวๆอีกนะคุณผู้ชม 37 ตัวนี้ แตกจังๆมาตรงๆถึง3น้อยเลยคุณผู้ชม ยินดีกับคนที่ได้โชคได้มาหลายๆเด้อค่ะเด้อสำหรับหวยรายวันพ่อเฮากะปังอีหลีนะคะ งวดนี้พ่อเฮากะจะ จัดแนวทางดีๆเด็ดๆให้พิจารณากันคือเก่านะคะ ถ้าผู้ใดมักเที่ยวมักแล่นต่างประเทศนะคะ มักแนวทางของพ่อเฮากะพิจารณาเอานะคะท่านผู้ชม แนวทางก็คือแนวทางนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอานะคะ ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮาให้พ่อเฮา confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
ดีไหมล่ะ
มื้อนี้ได้เวลานัดหมายนะพ่อเนาะ คลิปนี้จะลงสูตรหวยลาวพัฒนาและกะฮานอยของงวดวันพุธที่ 13 มีนานะคะ เลขพ่อเฮางวดที่ผ่านมาลาวพัฒนากะปังเนาะพ่อเนาะ ลาวพัฒนาพ่อเฮานะคะ ออกโตกลับกะปังคือเก่าเนาะค่ะเพิ่นจัดลาวให้เต็มๆเนาะคุณผู้ชม เลข 4884 ตัวนี้มาจังๆนะคะพ่อเฮาบอกว่า งวดที่ผ่านมา ตอนสัมภาษณ์พ่อเฮาก็บอกว่าบ่ประมาทนะพ่อเนาะ น่าจะเข้ารัวเนาะค่ะ
ว่า
เข้าอีหลีเนาะพ่อเนาะลาวก็ได้ ปังต่อเนื่องนะคะ
มันเล่ามันเข้ามาสามงวดซ้อนนะเด้เล่าอ่ะ
<laughs> บ่แม่นธรรมดาเด้เนาะพ่อเนาะอ้าว
เออ
งวดนี้ลุ้นต่อเลยนะคะ เลขพ่อเฮาก็ได้
เริ่มสิเข้าละเออ
ถ้าได้เข้าก็เข้ารัวๆปานว่าน้อยเนาะพ่อเนาะฮานอยมื้อนี้พ่อเฮาก็ปังคือกันน้ำชม
แม่น
น้อยวีก็แตกเทิงบนเทิงล่างเนาะพ่อมื้อนี้ก็ได้อ้าวผู้ใดได้
มือนี้เขาตาโตตรงๆเลยมือนี้
ค่ะบ่ได้กลับเลยเนาะพ่อ ปังคือเก่าเนาะค่ะ
โอ้ย 27 37
ค่ะเขา
36 มาหมดวันนี้แม่มันเฝ้าออกโพด
เฉพาะกิจกับมาเนาะพ่อเนาะ
เออมันเฝ้าออกโพด36นี่
ออก <laughs> มือนี่รุ่นต่อเลยท่านผู้ชมคลิปนี้พอเฮาจะจัดลาวเป็นลาวน้อยเป็นน้อยนะคะคือเก่าท่านผู้ชมสูตรพอเฮานี่เพิ่นจะแยกชัดเจนนะคะเป็นได้พอลาวพัฒนางวดนี้ส่งคือบ่ ให้ความมั่นใจบางตู้
จักมันก็50 50อยู่นั่นล่ะ
ค่ะเพราะว่ามันหลายงวดแล้วเนาะพ่อเนาะ
อืม
ลาวเฮาก็ได้เอางวดนี้ก็ลุ้นต่อท่านผู้ชมแนวทางก็คือแนวทางมักชอบจังจัดนะคะบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะพ่อเบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะอ้าวงวดนี้ลาวพัฒนาพอเฮา
แม่น
คัดให้ ได้ตัวใดเนี่ยครับพ่อเขาเรื่องที่ลาวเลยงวดนี้
งวดนี้วิ่ง9กับ8แล้วล่ะ
ค่ะ นะงวดนี้ลาวพัฒนาพ่อเรา วิ่ง9กับ8นะคะ
เออ บัดนี้ จับคู่มี68 69 62
ค่ะ จับคู่มี68 69แล้วก็62เนาะพ่อเนาะ
เออ
โอเคค่ะแล้วก็
92 91 95
92 91แล้วก็95ค่ะพ่อ
เออ81 82 89
81 82แล้วก็89ค่ะ
เออ
พอเฮาคัดชุดเต็มคือเก่านะคะ งวดนี้ลาวพัฒนาเฮามีเลข3ตัวบ่พ่อ
เลขสามตัวบ่ล่ะ
ค่ะจัดแต่2ตัวกับพ่อเนาะพ่อเนาะ
เออเอาแต่สองตัวนำ
ยัน FC ค่ะ บัตรที่นี่เดี๋ยวหนูทวนตัวเลขของพ่อไปพร้อมๆกันเด้อพ่อเด้อ เลขพ่อเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเด้อ
เออ
งวดนี้ก็คัดให้ ชุดเต็มนะคะ10 9ชุด9หางเนาะพ่อเนาะสำหรับ
เออแล้วก็
ลาวพัฒนาเพิ่นจะคัดให้แบบนี้นะคะ
เอา กันตะเบิ้ลน่ะนำเท่านั้นน่ะลูกมักก็ซื้อบ่มักก็ผ่านเบิ่งไปเลขตัวกันมัน
ค่ะ โอเคงวดนี้มี ค่ะงวดนี้มีตัวเบิ้ลนำติพ่อ
เออ99 22 88นั่นล่ะ
โอเคพาไผมักเบิ้ลนะคะสายเบิ้ลกะ
เออมักเบิ้ลก็ซื้อเอาลูก
พิจารณาเนาะค่ะ เบิ้ลพ่อเราจัดให้มี99 22แล้วก็88บ่พ่อ
เออนั่นล่ะลูก
3ชุด3หางเนาะค่ะบ่เป็นตาประมาทเนาะค่ะเพราะว่าเลขรายวันมักจะมาเบิ้ลเนาะพ่อ ที่นี่ก็
ว้ายมันมาเบิ้ล
เบิ้ลดีคักเนาะค่ะงวดนี้
ว่าเทละ นั่นนึงเออ
ค่ะ ทวนตัวเลขของพ่อเฮาก่อนน้องชมงวดนี้จัดให้ชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มธรรมดามี9ชุด9หางคือ68 69 62 92 91 95 81 82แล้วก็89ถูกต้องเนาะพ่อเนาะ
เออ
ทีนี้ก็เน้นให้แฟนช่องนะครับพ่อวันนี้
เน้นในมี92 91
มี92 91ครับพ่อ
เออ 91
ค่ะ92 91ค่ะ
แล้วก็ 82 81นั่นแหละลูก
82แล้วก็81ค่ะพ่อ
เออนั่นล่ะ
พ่อเน้นให้4ชุดนะพ่อเนาะ
เออสี่สุดละ
โอเคค่ะผู้ใดมักชอบนะคะ สูตรพอเฮาเนาะครับชมแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อนี่คือชุดเต็มเนาะค่ะ ชุดเต็มลาวพัฒนาพอเฮาน้ำชมงวดวันพุธที่13นะคะที่นี่ก็จะเป็นฮานอยค่ะพ่อ
ห้าน้อย
ฮานอยมัดรวมเหมือนเดิม ชุดเต็มเนาะค่ะ
ฮานอยวิ่งหากับหก
ฮานอยเลขวิ่ง มี5กับ6ค่ะพ่อ
เออ วันนี้ก็ จับคู่วันนี้
ค่ะ
52 53 54
52 53แล้วก็54ค่ะพ่อ
เออ 62 63 64
62 63แล้วก็64ค่ะพ่อ
เออ 72 73 74
72 73แล้วก็74ค่ะพ่อ
เออวันนี้ก็41 42
ก็มี41แล้วก็42ค่ะพ่อ โอเค
แล้วก็32ตัวหนึ่ง
32ชุดเต็มเลยนะพ่อเนาะ12ชุดนะคะ
เออสูตรเต็มเลยกันไว้32นี่
ค่ะ บัดนี้งวดนี้จัดหลักร้อยบ่พ่อ
มาก หลักร้อยมี1กับ0ไหมล่ะ
หลักร้อยพ่อเราคัดให้มี1กับ0นะคะเพื่อผู้ใดอยากเล่นเลข3ตัวก็จัดใส่โลดนะพ่อเนาะ
แม่น
แนวทางพ่อเฮาก็ได้เดี๋ยวทวนตัวเลขของพ่อเฮาไปพร้อมๆกันคือเก่าน้ำชม
อืม
งวดนี้พ่อเฮาจัดให้ชุดเต็ม12ชุดนะคะ เดี๋ยวพ่อเฮาจะเน้นให้คือเก่านะคะมี52 53 54 62 63 64 72 73 74 41 42แล้วก็32ถูกต้องนะพ่อ
เออถูกต้องละ
ทีนี้ก็เน้นให้แฟนช่องหน่อยครับพ่อในวันนี้
เน้น52 53
ค่ะ พอเฮาเน้นไปที่52 53ค่ะ
62 63
แล้วก็มี62 แล้วก็มี63ค่ะพ่อ
แล้วก็41 42
มี41แล้วก็มี42ค่ะพ่อ
นั่นล่ะ
ค่ะ
หกหางละล่ะ
พอเฮาจัดชุดเต็มเพิ่นกัดจะเน้นให้6ชุด6หางแบบนี้นะคุณผู้ชมผู้ใดมักเที่ยวมักแลนต่างประเทศนะคะมักเลขสูตรเซียน วาปีนะคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยนะคะงวดนี้ก็ขอให้เลขพอเฮาแต่ก็รั่วเขารั่วเทิงลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยค่ะพ่อขอบคุณแนวทางดีๆที่พ่อแบ่งปันในช่องแพรพารวยเด้อพ่อเด้อขอให้ทุกคนได้โชคได้มานกับพ่อค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ดีละ
ค่ะท่านผู้ชม นี่คือชุดเต็มพอเฮานะคะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบจังจัดเด้อค่ะเด้อแนวทางก็คือแนวทางนะคะพิจารณานะคะคลิปนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังได้เสียงโชคเสียงลาภก็ขอให้แฟนช่องเฮา มีโชคมีชัยโชคโชคมันมานิ่งปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ